สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว TENN Magazine นะครับผมเคน-ภูภูมิครับผม เป็นคนที่แบบง่ายๆสบายๆครับ ก็จะชอบเล่นอะไรที่เป็นเด็กอยู่ชอบแบบเล่นเกมแบบว่าเกมคอมพิวเตอร์เกมเพย์อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่บ้านว่างๆก็จะเล่นเหมือนมันช่วยแบบ relax ได้เยอะครับ ผมชอบเข้าเว็บของแมนยูครับเป็นทีมฟุตบอล เว็บ redarmyfc.com ครับผมก็เชียร์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าคุณพ่อเชียร์แมนยูเป็นส่วนที่ทำให้ชอบเล่นฟุตบอลได้ไหมก็ใช่ครับนิ่งเล่นครับเมื่อก่อนเล่นทุกวันเลยเล่นหลังเลิกเรียนเนี่ยจะชวนเพื่อนๆไปเล่นเลยเป็นเกรียนเกมได้เลย เพราะความรู้สึกที่ได้มาถ่ายแฟชั่นกับเทนนะครับก็ วันนี้ได้มาถ่ายที่โรงแรมครับก็เป็นโรงแรมที่สวยมากๆคือเลือก location ได้สวยมากๆแล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ย ที่เห็นในคอมเนี่ยกราฟิกสวยมากๆชอบกราฟิกของพี่ๆทีมงานที่ถ่ายครับแล้วก็ทีมงานน่ารักมากครับมีของกินแล้วก็ดูแลกันดีมากเลยครับผม